มงคล สองสามสี่ห้าหกหกเชือกนะคะทุกท่าน อ่าตอนนี้ก็ สายบุญก็จะมานั่งช้างแล้วนะคะ พี่แก้ว ขนสองเชือกนะคะ ก็จะเดินอ้อม อ่าแถวนี้นะคะ หมู่บ้านช้าง <laughs>
หน้าตาบอกผมขี่ซักเลย
ขึ้นก่อนเพื่อนด้วยนะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ไม่ต่ออยากขี่จังเลย น่าสนุกเนาะเอามือจับไว้แน่นๆเนาะ ลองดูไหม
ขึ้นก่อนใครอ่ะ มาต่อขึ้นกับพี่ หลวงพ่อไม่ยอมขึ้นปะ ด้วยกัน ปะ
ขึ้นกันครบทุกเชือกแล้วนะคะ ก็มีพลายอาร์ม พลายแซมสันพลายแก้วนะคะ พลายนิ่งหนอ น้องพลายสงกรานต์นะคะเดี๋ยวรอ ปู่ทองใบนะคะรอปู่ทองใบมาก่อนนะคะจะได้เดินไปพร้อมกัน ออกคณะสายบุญนะคะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นำทีมโดย หลวงปู่นะคะวัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะคะหลวงปู่จะ มาให้อาหารอย่างนี้นะคะแก่ พี่น้องชาวช้างเราประจำนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ขอแทนคำขอบคุณนะคะวันนี้ก็พา นั่งช้างนะคะชม สวนช้างของเรานะคะ ชมบรรยากาศยามบ่ายๆผลไม้หลายชนิดเลย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ช้างพลายของเราก็ มาในชุดสีแดงนะคะ คุณปู่ทองใบยังแต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ปู่ทองใบก็ได้เดินมาแล้วนะคะ ก็ขี่โดย ควานขันนะคะ ควานขัน คุณปู่รุนก็เดินอยู่ด้านล่างนะคะ มารอรับผู้ใหญ่ใจดี ก็ผู้ใหญ่ใจดีมากันสิบกว่าท่านนะคะ วันนี้ มาในแหยงสีเหลืองเด่นมากเลยนะคะ
โอ้เยงทอง
โอ้แหยงทองแหยงทองคำนะคะ ใครได้นั่งแหยงช้างนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ สีเหลืองอลามนะคะ
ใหม่ด้วยบอกงาใหม่
ปอกงาก็สวยนะคะแหยงช้างก็สวย ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีอย่างยิ่งนะคะ
ก็ บอกมาได้จากคุณแม่สายสมรใช่ไหม นี่นะคะ
สวยงามมากเลย
สมรนะคะสวยงามมากเลยค่ะคุณปูใส่
เราสาวดุงมา อ่า สุดยอดเลยนะคะ แหยงทองคำหลวงปู่อยู่ในรถนะคะ ป้อนกล้วยนะคะ ก็เดินกันมาแล้วนะคะ เดินชม อ่า บ้านหมู่บ้านช้างนะคะ ศูนย์คชศึกษาของเรานะคะ โครงการคชอาณาจักร ก็นำทีมโดยปู่ทองใบนะคะ มีหลวงปู่นั่งอยู่บนแหยงช้างนะคะ ก็จะมีช้างกันทั้งหมดหกเชือกนะคะ วันนี้ช้างพลายหกเชือก หนึ่งในนั้นก็จะมีพี่แก้วของเราด้วยนะคะ ก็เดินชมบรรยากาศศูนย์คชศึกษานะคะ บรรยากาศชิลๆ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ หลวงปู่วัดป่าชัยมงคลโคกค่าย ที่เมตตาชาวช้างของเรา เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ อ่า ปู่ทองใบเดินนำหน้าเลย ก็จะมีพายแซมสันนะคะ พี่แก้ว พี่อาร์ม พี่นิ้งนอง แล้วก็น้องสงกรานต์ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมาก พี่แก้ว สวัสดีค่ะ เออ ก็จะเดินอ้อมนะคะ อ้อมบริเวณที่พัก ควานช้างของเรานะคะ <laughs> แม่แม่มีความสุขนะคะ แม่แม่มีความสุขได้นั่งช้าง <laughs> สง่างามมากนะคะ ปู่ทองใบ
เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยนะ ลมก็แรงด้วย
<laughs> ลมแรงเหรอคะเมื่อคืน
อืม ลมแรงช่วงช่วงแรก
วันนี้ก็จะมากันสามช่องนะคะ แซมสัน ช่องแซมสัน ช่องเป๊ปซี่ ช่องกวยอาเจียงนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย อากาศไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับการนั่งช้าง ชมธรรมชาติอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินนะคะ กันมาถึง บริเวณสระการบินไทยแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ระยะทางก็ไม่ถึงกิโล เดินกินลมชมวิวนะคะ เอาบรรยากาศ สวยงามมากนะคะ ช้างพลายทั้งหมดหกเชือก ตอนนี้ผ่านหน้าบ้าน น้องดาวมงคลนะคะ น้องดาวมงคล สอง สาม สี่ ห้า หก หกเชือกนะคะ ทุกท่าน พี่แก้วนะคะ พี่แก้วอยู่ลำดับที่สี่ กับควานหมายนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านดาวมงคลแล้วนะคะ หมูดาว วันนี้นะคะเดินช้างหกเชือกนะคะ เดินกันอ้อม สวนช้างเลยนะคะ บรรยากาศชิวๆ ผ่านหลายช่องเลยนะคะ
อยากไปนั่งที่แซมมาครับมายินดีต้อนรับนะครับ โทรหาเราก่อนได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่อยู่บ้านนี่
<laughs>
คนไทยพอแถมทำไรวะครับ
ค่ะ
ทำไรใส่เงินบ่แถมบ่
มีขายค่ะ สนใจสั่งได้
ขอสู้ก็ได้บ่
ได้ค่ะ อ้าว ตอนนี้ก็เดินมา จะถึงบ้านพี่เป๊ปซี่แล้วนะคะ เดินอ้อม สวนช้างของเรานะคะ ก็วันนี้ มีความสุขนะคะ ได้ รับนักท่องเที่ยวนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ช้างพลายหกเชือกนะคะ หล่อสง่างามมากนะคะ คุณปู่ทองใบ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างนะคะ แล้วก็ช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบนะคะ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆกันต่อไปด้วยนะคะ มาแล้วพี่แก้วมาแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ถึงแล้ว ค่ะ ท่านใดอยากมานั่งก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแวะมาหาเราได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ